2 แอปที่คนใช้ Nmax Techmax ต้องมีสำหรับใครที่เพิ่งออก Nmax Techmax มา 2 แอปนี้ต้องโหลดไว้เลย Nmax Techmax ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่มมาในปี 2025 ต้องบอกว่าฟังก์ชันหน้าจอเขานี่เทียบเท่ากับ xmax เลย สามารถดูแผนที่ผ่านหน้าจอได้ด้วย พิเศษเฉพาะตัว Techmax ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า YECVT ช่วยตอบสนองต่อการบิดได้ว่องไวและไม่ต้องรอรอบ โดยเขาจะมีโหมดให้ใช้งาน 2 โหมดก็คือ Town Mode แล้วก็ Sport Mode ซึ่งจะมาทำงานควบคู่กันกับปุ่ม Shift ช่วยในการเร่งความเร็วและลดความเร็วได้แบบ smooth มากยิ่งขึ้นสำหรับแอปแรกที่ควรโหลดไว้เลยคือแอป Y Connect แอปนี้เอาไว้เชื่อมต่อรถกับมือถือทำให้เราสามารถดูอัตราความประหยัดน้ำมันค่าต่างๆ รวมถึงดูสถานะน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ และดู location ล่าสุดที่เราจอดรถได้ เราทำการเชื่อมต่อแค่ครั้งแรกในการใช้งานหลังจากนั้นเมื่อติดรถและเปิดบลูทูธมันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปโหลดแอปมาก่อนนะคะ เวลาเราจะเชื่อมต่อเราต้องอยู่ที่ตัวรถด้วยสำหรับใครที่ใช้งานแอป Y Connect เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปทำการลงทะเบียนข้อมูลให้เรียบร้อย แต่หากใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าได้เลย จากนั้นให้เราบิดกุญแจไปที่ on และกดติ๊กถูกที่แฮนด์ข้างซ้ายเพื่อไปที่หน้าเมนู จากนั้นไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ Bluetooth จากนั้นให้เลือกที่ Discovery Mode เพื่อจับคู่หามือถือของเรา เมื่อเรากดแล้วให้เรามากดค้นหาที่หน้าจอมือถือ จากนั้นเลือก YCCU รหัสเดียวกันกับที่ขึ้นที่หน้าจอ กด pair ที่มือถือและกด Yes ที่หน้าจอ เท่านี้ก็เป็นอันเชื่อมต่อเรียบร้อย โดยในแอป Y Connect เราก็สามารถดูกิโลโดยรวม อัตราความประหยัดน้ำมัน location ล่าสุดที่จอดรถ รวมถึงจับเส้นทางแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ด้วย กดไปที่เมนูด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะบอกอัตราความประหยัดน้ำมันโดยรวม โดยเขาจะเก็บเป็นสถิติตามการใช้งานของเราเลย และเราก็ยังสามารถดูเทียบกับผู้ใช้ Y Connect ทั่วโลกได้ด้วย ตรงนี้บอก location ล่าสุดที่เราจอดรถ จะไม่ได้ทำหน้าที่เป็น GPS นะคะ แต่จะดูแค่ครั้งล่าสุดที่เรามีการเชื่อมต่อกับบลูทูธคือตรงไหน ช่วยเวลาเราไปจอดรถในห้างหรือจอดรถในลานกว้างๆแล้วจำที่จอดรถไม่ได้ แอปที่ 2 ที่ต้องโหลดติดมือถือไว้ก็คือแอป Garmin Street Cross สำหรับแอปนี้เอาไว้ใช้ดูแผนที่บนหน้าจอของรถ ที่บอกว่าฟังก์ชันเทียบเท่า xmax เนี่ย เพราะว่ามีแค่ xmax แล้วก็ nmax Techmax เท่านั้นที่สามารถดูแผนที่ผ่านหน้าจอบนรถได้ โดยเมื่อทุกคนโหลดแอปและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปโหลดแผนที่ Southeastern Asia ถึงจะสามารถใช้ดูแผนที่ในประเทศไทยได้ ถ้าใครโหลดแอปมาแล้วแบบยังดูแผนที่ไม่ได้อย่าลืมไปโหลดแผนที่นี้ไว้ก่อน และอยากให้ทุกคนสังเกตว่าเมื่อเราเชื่อมต่อ Y Connect เรียบร้อยแล้ว เมนูบนหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ตามการตั้งค่าของมือถือของเราแบบอัตโนมัติ และที่มีเฉพาะใน Nmax Techmax เท่านั้นก็คือ ชุดข้างมอเตอร์ไฟฟ้า YECVT ไอชุดข้างมอเตอร์ไฟฟ้าเนี้ยมันดีกว่าชุดข้างปกติยังไง แน่นอนด้วยกลไกการสั่งงานจากมอเตอร์ไม่ต้องรอรอบค่ะทำให้เราสามารถเร่งความเร็วได้อย่าง smooth และตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้น ซึ่งเจ้าระบบมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะไปทำงานควบคู่กันกับปุ่ม Shift ที่แฮนด์ข้างซ้าย หากเรากดปุ่ม Shift ในขณะที่เร่งคันเร่ง เจ้ามอเตอร์ก็จะสั่งงานให้เร่งความเร็วขึ้น feel คล้ายๆ กับเกียร์ต่ำรถยนต์ และหากเรากดปุ่ม Shift ในขณะที่เราผ่อนคันเร่ง ก็จะเป็นการเชงความเร็วลงได้แบบที่ไม่น่าทิ่ม เอาเป็นว่าระบบเนี่ยนอกจากจะขี่มันยิ่งขึ้นแล้วปลอดภัยมากกว่าเดิมด้วย และยิ่งเมื่อเขาทำงานคู่กับโหมดสปอร์ตทำให้เราสามารถขี่ได้อย่างสนุกแล้วก็มันมากยิ่งขึ้น โดยปุ่ม Shift อันนี้จะมีอยู่ 3 ระดับนะคะ ระดับแรกจะเป็นแบบ auto ระดับที่ 2 และ 3 คือตามเรากด manual ใครออก Nmax Techmax ไปได้ลองใช้โหมดนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย ตอนนี้ที่บุญมียานยนต์มี Nmax Techmax พร้อมเสิร์ฟให้ทั้ง 2 สีก็คือสีเทาและสีน้ำตาล จะเอาแบบเดิมๆ หรือพร้อมแต่งจัดทรงเราจัดให้ จะบอกว่า Nmax Techmax จัดโช้คแต่งแล้วก็ชิวหน้าแต่งคือเลิศเลย จะแต่งทรงซิ่งหรือทรง touring มาแต่งให้หลุดโลกกันไปเลย Yamaha NMAX มันเปลี่ยนโลก